จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรอบ Battle ครับ ซึ่งในแต่ละทีมครับจะเหลือลูกทีมทีมละ หก คนครับ
เราจะไปดูสรุปผลกันดีกว่านะครับว่าในแต่ละทีมใครที่จะได้เป็นตัวแทนของทีมไปแข่งขันต่อในรอบการแสดงสดครับ หก คนที่ผ่านไปต่อในรอบไลฟ์ของทีมโค้ชคิมได้แก่ คุณกบ คุณแต๊ก คุณตุล คุณจูน คุณกลม และน้องตะครับ ส่วนทีมของโค้ชแตมได้แก่ คุณคิง คุณปุ้ย คุณป๋อม คุณแม็กซ์ คุณพลอย และคุณแก้ว สำหรับทีมของโค้ชก้อง ลูกทีมที่เหลือได้แก่ น้องนนท์ น้องนัท คุณสวย คุณแอนนี่ ดูโอเอกโจ และคุณแตงโม และลูกทีมของโค้ชโจอี้ที่ผ่านไปสู่รอบไลฟ์ได้แก่ คุณฟิล์ม คุณปุ้ย คุณบอลบอล คุณกีตาร์ คุณเก่ง และคุณโอ๊ตครับ นี่คือผู้แข่งขันที่ผ่านไปต่อในรอบการแสดงสด และในรอบการแสดงสดหรือ Live Round ในส่วนของสัปดาห์ที่ หนึ่ง และ สอง แต่ละทีมได้ผู้แข่งขันที่ผ่านจากรอบ Battle ทีมละ หก คน โดยโค้ชจะต้องทำการคัดเลือกผู้แข่งขันให้ผ่านเข้ารอบต่อไปเพียง สี่ คนจาก หก คน โดยคัดเลือกจากผู้แข่งขันที่มีคะแนนโหวตจากทางบ้านสูงสุด สอง คน และโค้ชจะเป็นผู้เลือกผู้แข่งขันอีก สอง คนให้ผ่านเข้ารอบต่อไป และในสัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในการเกาะติดขอบเวทีในรอบ Live Round ครับ
ใช่แล้วนะครับใน V Reporter Presented by The Base Condominium วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงเวลาที่คนไทย จะมีส่วนร่วมเลือก The Voice ของคุณเองร่วมกันกับโค้ชทั้ง สี่ คน สิบเอ็ด พฤศจิกา Live Round The Voice เสียงจริงตัวจริง